คือเราก็ต้องออกมาพูดบ้างนะคะ หรือใครต่อใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่เห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องออกมาติเตียนกันบ้าง ออกมาตักเตือนนะคะ นะ แล้วนะคะ คนที่โดนตักเตือนก็รับฟังบ้าง ไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่รับฟังอะไรเลย นึกถึงเนื้อนึกถึงวันตอนแรก ๆ นะคะ คุณมายังไง คุณมีตัวตนขึ้นมาได้ยังไง จากที่เมื่อก่อนนะคะ คุณไม่มีไม่มีใครรู้จักคุณเลย ใช่ไหมเออ แล้วพออยู่ดีๆวันหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ คุณโดนใส่ร้ายนะคะ คุณมีตัวตนขึ้นมาจากคดีเด็กหาย คดีเด็กเสียชีวิต ซึ่งนั่นเป็นหลานของคุณเองนะคะ นะ แล้วจนคุณมีตัวตนขึ้นมา มีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา แล้ววันหนึ่งคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา คุณไม่เห็นหัวใครต่อใครเลย นะ เหยียบหัวเข้าไป เออ อันนี้มันก็คือสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้อง สิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ หัดอยู่เมาะๆแมะๆบ้าง สงบปากสงบคำมั่งอ่า สงบสงบปากสงบคำบ้าง มันจะเป็นอะไรไป มันจะตายเหรอคะ เออ มันไม่ตายหรอก สี่ทุ่มเอ่อกรุงเทพ อ๋อ ที่นี่ ที่นี่ห้าโมงเย็นค่ะ พี่ปรารถนาค่ะ มันไม่ตายหรอกค่ะ สงบปากสงบคำเนี่ยนะ อยู่เงียบๆบ้างอะไรบ้าง เออ ใช่ค่ะ มัน มัน มันเต็มจนล้นทะลักจนคือมันรับไม่รับอะไร ไม่สามารถรับเอาน้ำขวดใหม่เข้าไปได้แล้วอ่ะ มันมีแต่อ่าอ่าขวดเก่าที่เทเข้าไปแล้วมันก็เต็มแล้วมันไม่สามารถจะรับน้ำขวดใหม่เข้าไปได้แล้วแหละใช่ไหมคุณมะเหมียวพี่ขนองจ๋าสวัสดีค่ะ เออ มันไม่สามารถที่รับน้ำรับน้ำขวดอื่นเข้าไปได้ไง ก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ นะ แล้วตัวเองทำตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครเขาทำนะคะ ไม่มีใครเขาไปทำด้วยนะมีทำตัวตัวทำตัวเอง เออ อะไรไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ไม่ดีก็ออกมาโวยวายทำตัวเองทั้งนั้นนะคะแมนบอพีเสียค่ะไม่มีใครเขาไปเฮ็ดนะทำตัวเองทั้งนั้น แล้วก็ไปไล่โทษคนนั้นไล่โทษคนนี้ จะโทษตัวเองตอนกี่โมงคะจะโทษตัวเองตอนไหนคะสาวฮะถามเนี่ยเออ คุณตุ๋ยบัลแกเรียสวัสดีค่ะ จะโทษตัวเองเมื่อไหร่คะจะโทษตัวเองตอนกี่โมง จะรู้สึกผิดตอนไหน ถามหน่อย ไอคนที่ว่าเราออกมาแซะ มันออกมาแซะแล้วโน่นนี่นั่นแซะตรงไหนคะแซะใครก่อนกูเอ่ยซื้อหรือยังสูพากันแสนแหลนแคดแลดออกมาย่านแต่บ่ได้เว้าย่านแต่เขาบ่ได้เป็นคนสำคัญ กลัวแต่ตัวเองไม่ใช่คนสำคัญ กลัวแต่จำตัวเองจะได้เป็นอ่าไม่เป็นคนสำคัญ คิดผิดคิดใหม่นะหืมขนาดใครต่อใครที่คิดว่าตัวเองเป็นเป็นคนสำคัญยังอยู่ไม่ได้เลยยังต้องกระเด็นกระดอนกันออกมาอีละตุบละตับละนุบละนับกระเด็นกันออกมาเขาเอาไปเทไว้กลางทางนั่นน่ะสมน้ำหน้าไหมอ่ะโถไม่อยากจะพูด
พี่นาทีหยุด ปิดช่องได้ปิดช่องไปเลยนะหยุดทำไปเลย ถ้าจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลุงช่าง
ฮะใหญ่โตมโหฬารค่ะ ไปไหนก็มีสมุนล้อมรอบข้างรอบเอว นะ ไปแบบเอิกกระเริกไปแบบว่า โอ้โหอลังการ อืม รับเออเอาไปคนเดียวเถอะค่ะยี่สิบปีเดี๋ยวบ่เอาน้ำดอกนี่อีบ่สม <laughs> อีบ่สมหวัง หวังอะไรใครเข้าไปหวังอะไรก่อนฮะถามหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันแหละ ออกมาว่าเราออกมาว่าเราไปแซะโน่นนี่ไปว่าเราเอ่อว่าเราแซะเขาแซะใครอ่ะกูแซะผู้ใดสูกูยังไม่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดอยู่กูแซะอีหยังก็แค่ออกมาพูดในมุมมองของตัวเองเออในสิ่งที่ตัวเองเห็นเห็นแล้วมันไม่ถูกตามันไม่ถูกใจใช่ไหมมันไม่ถูกตามันไม่ถูกใจเราก็ออกมาพูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมเหรอพูดไม่ได้เหรอมันพูดไม่ได้เหรอมันทำไมเหรอขนาดคนอื่นเขายังพูดได้เลยฮะทำไมจะพูดบ้างไม่ได้เออไอ้มั่วบ่ายค่ะสวัสดีค่ะจมเหรอค่ะเนาะก็น้องออกมาพูดเมื่อวานนี้มีคนว่าน้องน่ะแซะเออออกมาแซะอืมจะออกมาพูดอะไรบ้างก็ไม่ได้คือทำไมคุณต้องอวยอย่างเดียวเหรอคะอวยจนเสียผู้เสียคนกันหมดแล้วทุกวันนี้เห็นหัวใครบ้างหัวก็ก้มไม่ลงอัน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 ข้อเดเกเดเกเดเกเดก้มหัวบ่ลงค่ะอยู่คืออีหยังเนี่ยยิ่งกว่ากิ้งก่าอีกกูสิบอกให้เงือดหลายอีบ่สมหวัง <laughs> อีบ่สมหวัง <laughs> พี่เอเชียเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วอีบ่สมหวังมาสันอ่าพี่ทนายสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะนะทำไมมันจะพูดไม่ได้เหรอเหตุผลอะไรไหนบอกเหตุผลมาสิทำไมถึงจะพูดไม่ได้ทำไมถึงจะตักเตือนไม่ได้บอกสอนกันไม่ได้เลยเหรอที่พูดเนี่ยหวังดีค่ะไม่ได้หวังร้ายนะหวังดีเขาหวังดีคนที่เขาออกมาบอกมาพูดออกมาติติงออกมาเตือนเนี่ยออกมาตักเตือนเนี่ยเขาหวังดีกันทุกคนเขาไม่ได้หวังร้ายคนที่พากันอวยคุณน่ะคือคนที่หวังร้ายคุณรู้ตัวบ้างไหมฮะพี่ศิริลักษณ์ขาสวัสดีค่ะคนที่อวยกันอยู่ทุกวันเนี้ยนั่นเนี่ยคือคนที่หวังร้ายมันไม่รักคุณจริงไงถ้ารักจริงน่ะมันต้องบอกต้องตักเตือนกันได้ใช่ไหมเออต้องบอกได้เออใช่ไหมคุณนันนิชาสวัสดีนะคะมันต้องบอกต้องตักต้องเตือนกันได้คนเราอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ
Aïe.
มันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอะไรรู้ไหม
Non, mais ça fait.
ความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะคุณสมบัติตรงนี้คุณไม่มีนะคะความอ่อนน้อม ถ่อมตนนอบน้อม
Non, mais si tu vois ça dans la fenêtre, non.
ถ่อมตนคุณไม่มี
Mais.
นะคุณไม่มีตรง นี้คุณสมบัติของคุณมันไม่มีตรงนี้ไปว่าคนอื่นเขานะอ่าทำแบบนี้มันไม่เป็นการหลอกลวง
Hum, hum, hum.
เอฟ ซี หรอโน่นนี่นั่นคุณย้อนกลับมาดูตัวเองบ้างสิคะอย่าไปโทษแต่คนอื่นหันกลับมาดูตัวเองก่อนนะว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไว้ไปว่าเขาทำอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการหลอกลวง เอฟ ซี หรอโน่นนี่นั่นตัวเองอ่ะมันไม่ยิ่งกว่าหลอกหรอคะถามหน่อยหืมบ้านนอกดาวมีกี่หลังหรออ่ะอ่ะอ่ะอุ๊ยอุ๊ยขอโทษค่ะหลุดหืมต่อเติมเข้าไปสิ ต่อเข้าไป ต่อแล้วก็รื้อรื้อแล้วก็ต่อต่อแล้วก็รื้อรื้อแล้วก็ถอนอยู่นั่นน่ะ อะไรนักหนาก็ไม่รู้วันๆฮะ หัดรับฟังบ้าง คนเขาพูดเขาเตือนเขาติเขาติงอ่ะ หัดรับฟังเขาบ้าง คนที่อยู่รอบข้างข้างๆอะนะ ก็ไม่ใช่ว่าให้อวยอย่างเดียว ออกมาปกป้องกันโอ้โห ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลย บางคนก็มึนตาใส มึนไม่รู้จะมึนยังไงหืมมึนไม่รู้จะมึนยังไง เขาไล่ก็ไม่ไป เจ้ากุศิว่าคว่ำแดเขาไม่เอาแล้วก็ยังหน้ามึนหน้าด้านอ่ะ วีนาวีนาสวัสดีนะคะ เออ มันก็พูดไม่ตรงกันมันก็พูดวกไปวนมาพูดโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มั่วอีตัวไปหมด เข้าใจแหละว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาฮะ เข้าใจ พื้นฐานก็เป็นลูกชาวนาเป็นชาวบ้านธรรมดา เวลาพูดอะไรบางทีมันก็อาจจะแบบว่าไม่เหมือนเดิม อันนี้เข้าใจนะเอ่อพี่ลำน้ำเข้าใจเขานะที่เขาบอกว่า ความจริงอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมอ่ะ คือคือพูดไปแล้วบางทีมันก็ลืมนะบางทีคนเราอ่ะใช่ไหมบางบางทีหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ามา อันนี้เราเข้าใจนะ แต่ในสิ่งที่คุณกระทำอ่ะมันมันตรงกันข้ามไงมันทำให้ใครหลาย ๆ คนทำให้คนทั้งประเทศแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเขามองเห็นว่า คุณเป็นยังไง นั้นนะคะ คนที่ออกมาบอกว่า เนี่ยอีสาวอุบลมันแซะออกมาแซะเขาแล้วนะคะพี่เอเชียเนี่ยเอ่อเอเชียเนี่ยขอโทษนะคะ มันออกมาแซะเขาแล้วเนี่ยแซะอะไรแซะตรงไหน
C'est la cuisine.
เขาแค่เอาเขาแค่ก็พูดเรื่องจริงอ่ะทำไมรับกันไม่ได้หรอรับความจริงกันไม่ได้หรือยังไง นะ
Oh, monsieur.
ความจริงมันมันไม่ทำให้ใครตายได้หรอกแล้วจะตายได้ก็มันก็อาการหนักแล้วนะคะความจริงนะคะ รับให้ได้ เพราะตัวเองเป็นคนอ่าเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อแสดงมันออกมานะคะ แสดงมันออกมา ความคุณเป็นคนแสดงมันออกมา คุณเป็นคนสื่อสารมันออกมาให้เราได้เห็นว่ามันเป็นยังไง แล้วการที่คนอื่นเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คุณทำไมมันจะไม่ได้ล่ะ คุณคุณเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าคุณเป็นคนอ่าเป็นคนดังแล้วอะไรแล้ว ถ้าคุณเป็นคนของประชาชน ประชาชนก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์คุณได้ เนี่ยอย่างสาวอุบลมีคนรู้จักเนี่ยอย่างพี่ๆที่เข้ามาฟังเนี่ยโอ๊ยอีสาวอุบลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูไม่เคยว่าค่ะหนูยอมรับผิดหนูยอมรับนะคะ คนเราอ่ะไม่มีใครดี ไม่มีใครดี ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีใคร perfect ค่ะ จะบอกให้
Je
นะ
vais faire le ninja, je reviens.
นะ ไม่มีใคร perfect ค่ะ ไม่มีใครดีไปทุกคนในโลกเนี้ยจะบอกให้ เออ สาวอุบลเนี่ยทำอะไรไปเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์สาวอุบลได้เลยโอ้ยมึงพูดไม่ถูกว่ะโอ้ยมึงพูดไม่ถูกใจกูว่าเออไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านค่ะไม่ต้องดู อ่าที่คุณรีคอมเมนต์เนี่ยนะคะแต่ก่อนเข้าข้างเนี่ยเข้าข้างก็มองอยู่ค่ะว่าผิดว่าถูกอันไหนผิดอันไหนถูกเห็นมานานแล้วเพียงแต่ไม่พูด นะคะเห็นไหมสาวบนหายไปตั้งนานเพราะอะไร เพราะไม่อยากจะพูด นะคะพูดไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขิงเราหาว่าเราออกมาแซะอืมพูดอะไรก็ไม่ได้ใครพูดนิดพูดหน่อยก็ไม่ได้ใครจะออกมาพูดบ้างนะคะบอกสอนบ้างตักเตือนบ้างก็ไม่ได้หาว่าแต่เขาแซะหาว่าแต่เขาด่าเอะอะก็ด่าเอะอะก็แซะกูแซะอะไร ฮะ กูแซะอะไรฮะกูยังไม่ได้แซะ กูพูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริงค่ะ ใครมันจะเอาเวลามานั่งแซะวะ เนี่ยเวลาชั่วโมงนึงเนี่ยเอามาพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮาพูดกันหัวเราะเออ สวนเสเฮฮาไม่ดีกว่าเหรอ ก็แค่เอาความจริงมาพูด นะที่พูดเนี่ยคือหวังดีอยากให้ปรับปรุงตัวเอง ไม่ได้อยากให้ถลำลึกเข้าไปกว่านั้น นะคะปรับหัด ฟังคนที่เขาพูดมาฟังคนที่เขาไปรับฟังคนที่เขาติเตียนไปรับฟังคนที่เขาอ่า เขาหวังดีจริงๆนะคะ เขายังไม่ได้มาด่า เออ มันใช่เหรอพี่ลำน้ำหนูว่าไม่ใช่มั้งใช่ค่ะพี่พี่ไปปรารถนาค่ะติเพื่อก่อเราไม่ได้ด่าเราไม่ได้แซะเราหวังดี นะ เคยมองตัวเองบ้างไหมไปไหนก็มีมีคนต้อนรับหรือเปล่านอกจาก เอฟ ซี คุณถ้าไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะกลุ่ม เอฟ ซี คุณจริงๆจะมีใครต้อนรับคุณไหมเขาเหม็นยิ่งกว่าขี้ค่ะ ทุกวันนี้เขาเหม็นยิ่งกว่าขี้นะ ไปไหนก็แวะคนนั้นก็แวะคนนี้ก็แวะดูซิใครออกมาด่ามั่งนะ หลังศาลตัดสินน่ะโดนอะไรบ้าง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่เชื่อไม่ควรลบหลู่ คุณจะรู้ไม่รู้ ตั้งใจหรือไรถึงทำไป นำพญาเต่างอยที่ผู้คนเคารพกราบไหว้ มาล้อเลียนเป็นอะไรสองแง่สองงามอย่างหยาบโลน จนโดนไปทั่วหน้ากันยินดันทุลังจะตายตกตามกัน มันขโมยหนูน้อยเอาไปปล่อยทิ้งในราวป่า อย่างมีเจตนา เป็นลูกเราเราจะทนได้ไหม สงสารน้องชมพู่ คงร้องไห้จนกระทั่งขาดใจ มันทำไปเพื่ออะไร หลานในไส้ไอ้มนุษย์ใจมาร เส้นผมบังภูเขา เจ้าฆาตกรจำนนด้วยหลักฐาน กราบขอบพระคุณท่านตุลาการกรมตำรวจที่ทำลงความยุติธรรม ขอบพระคุณพี่เรวัต ลองแต้มและคุณหนุ่มกรรชัย ทนายเดชาหมอปลาปู่มุนีพี่น้องสื่อมวลชน ที่ช่วยกันคนละไม้ละมือ เปิดโป๊กเจ้าฆาตกรเต่างอย มันขโมยหนูน้อยเอาไปปล่อยทิ้งในราวป่า อย่างมีเจตนาเป็นลูกเราเราจะทนได้ไหม สงสารน้องชมพู่ คงร้องไห้จนกระทั่งขาดใจ มันทำไปเพื่ออะไร หลานในไส้ไอ้มนุษย์ใจมาร เส้นผมบังภูเขา เจ้าฆาตกรจำนนด้วยหลักฐาน กราบขอบพระคุณท่านตุลาการกรมตำรวจที่ทำลงความยุติธรรม ขอบพระคุณพี่เรวัต ลองแต้มและคุณหนุ่มกรรชัย ทนายเดชาหมอปลาปู่มุนีพี่น้องสื่อมวลชน ที่ช่วยกันคนละไม้ละมือ เปิดโป๊กเจ้าฆาตกรเต่างอย เพื่อนผู้ต้องขังล้างคงคอยเต่างอยังมีต่อในเรือนจำ